เจมส์จิรายุกลับมาเมื่อวานนี้เพื่อจะทำงานสำคัญคือลงเสียงแอนิเมชันคุณทองแดง
ค่ะ
Inspiration
ค่ะ
ร่วมกับเจ้าเจชนาธิป สรงกระสินธ์นะฮะ
ค่ะโดยพากย์เสียงสุนัขชื่อจอนนะคะเป็นพระเอกของเรื่องแล้วก็น้องเมสซี่เจเนี่ยก็พากย์เสียงเป็นสุนัขชื่อบุญหลงค่ะแล้วก็น้องเมสซี่เจบอกว่าจริงๆแล้วยากกว่าเตะบอลอีกขอไปเตะบอลง่ายกว่านะคะ ไปฟังเสียงกันไหมคะ
ไม่ใช่ที่ที่ใครคิดจะมาก็มา คิดจะไปก็ไปนะ
ถ้าทุกคนเห็นด้วยงั้นก็ชื่อบุญธรรมตามนี้กันแล้วกัน
ครับผมตามนั้นครับ
เป็นเกียรติมากครับ เพราะว่านี่เขาก็ดังมากครับ ดังระดับประเทศแล้วก็ทุกคนรู้จักหมดเลยครับ แล้วก็โหเท่มากๆครับมาเจอตัวจริงก็เท่มากๆเลย
โอ้โห
ตลกด้วยเป็นคนตลกด้วย
ครับออกแนวตลกครับสาระไม่ค่อยมี
อืมอืม
ครับก็คงไม่ไหวครับ ไม่ผ่านครับผม ผมขอดูหน้าทีวีดูพี่เจมส์อย่างเดียวดีกว่าครับ ขอให้แฟนบอลชาวไทยทุกท่าน แล้วก็แฟนละครที่ติดตามพี่เจมส์นะครับ ก็เหมือนแบบให้มาชมเรื่องคุณทองแดงนะครับ The Inspiration นะครับ พากย์เป็นบุญหลงนะครับ ก็อย่าหลงแค่ตัวละครนะครับ หลงเสียงผมด้วยนะครับ
ใครหลอกกับใครนี่ดูแทบจะไม่ออกดูตัวอย่างตอนพากย์สิ ดูนะฮะหน้าเด้อไปหมดนะเจ
โอ้เพราะไป
น่ารักจังนะ
ใช่ ใช่
นี่แหละฮะแล้วจะพากย์รู้เรื่องเหรอ
เขาบอกว่าเขาขอกลับไปเตะบอลง่ายกว่า
อ้าวแต่ต้องมาทำหน้าที่
เยอะเยอะ
อ้าว